พวกเราวันนี้มาดูพลังเสน่ห์ของคนที่เกิดวันอังคารกันนะ บางทีอาจารย์ก็เรียกมนต์เสน่ห์ของอังคารเนี่ยเขาเป็นยังไงเรามาดูกันนะ อังคารเนี่ยนะ ง่ายๆ ลุคแบบแบดบอย <laughs> ถ้าเป็นผู้หญิงก็ลุคแบบเปรี้ยวๆ playgirl หน่อยนึง คนที่เกิดวันอังคารเนี่ยจะมีเสน่ห์ตรงที่ความเป็นคนเท่ๆห้าวๆดูปอนๆแต่จริงใจ จะเอาไงก็ว่ามาถ้าเป็นผู้หญิงนี่แบบ เป็นผู้หญิงแมนๆอ่ะ เอาไหนจะเอาไง ไหนว่ามาสิ <laughs> เป็นผู้ชายนี่ก็อย่างที่เราเห็นกันว่า ลักษณะการแต่งตัวหรือบางทีอ่ะแต่งตัวเรียบร้อยนะแต่การพูดการจาบุคลิกลักษณะคล่องแคล่วว่องไวมันดูเป็นวัยรุ่นมักจะเด็กกว่าวัยอ่ะ โดยเสมอคนที่เกิดอังคารเนี่ยจึงเป็นคนที่หน้าตาอ่อนเยาว์ อยู่เสมอเป็นส่วนมาก อังคารเนี่ยนะ ห้าวที่สุดในบรรดาเจ็ดวัน สมัยวัยรุ่นเลือดร้อนนี่นะ ถ้ามีอะไรนี่เปิดฉาก พูด เปิดฉากลงมือก่อนเลย <laughs> ใครที่ชอบคนเกิดวันอังคารนี้ รักแล้วรักเลยหัวปักหัวปั๊มเพราะว่าอะไร เพราะอังคารน่ะเวลาที่ เขา จะแสดงออกอะไรเนี่ย ตาเขาเนี่ย มันมีความจริงอยู่ข้างในน่ะมันใสซื่อมันบริสุทธิ์ มันให้หมดใจอ่ะ นั้นก็มีแนวโน้มสูงใช่ไหม ว่าถ้าเรา รู้จักกับเขาอ่ะ เราก็จะให้ใจตอบแทนเขาไปอ่ะ ในระดับอัตราที่ พอเหมาะพอสมกันคนเกิดวันอังคารจึงมีคนน่ะ ที่รักที่ชอบ แต่อาจารย์จะบอกว่า ไม่ได้คาดหวังว่าคนจะมาจริงใจ ตอบเราเสมอนะ หลายต่อหลายครั้งนะข้อเสียคนเกิดวันอังคารนะ บุมบาม คือให้ความจริงใจคนไปก่อนเลย ไม่ดูตาม้าตาเรือว่าคนบางคนนี่ มันให้ไม่ได้นะ <laughs> ปรากฏก็ให้ความจริงใจเข้าไปบอกความลับเข้าไปมีอะไรเล่าให้เขาฟังหมดเลยเพิ่งรู้จักกันแท้ๆบางคนก็งงๆว่าเอ้าทำไม คนอังคารคนนี้นี่ ช่างเป็นคนที่ จริงใจอย่างถึงที่สุดไม่มีอะไรปิดบังเลย บางครั้งบางเรื่องอ่ะ มันเป็นสิ่งที่เราต้องรู้คนเดียวอ่ะแต่เราหวังดีไง แล้วก็บอกอื่นไปเพราะว่าคิดว่าไม่มีใครเป็นพิษเป็นภัยแต่หารู้ไหมว่าหลายต่อหลายครั้งคนเกิดวันอังคารพลาดท่าเสียที นะเพราะว่าตัวเองไว้ใจคนอื่น ถ้าตัดมาคำเดียวนะคำว่าไว้ใจเนี่ย ส่วนหนึ่งมันผูกมิตรใช่ไหม ดูเป็นคนจริงใจใช่ไหมแต่ส่วนหนึ่งมันอาจจะทำลายตัวเราเองได้ก็เป็น สิ่งที่อังคารมักจะเจออยู่เสมอ แต่ถ้ามามุ่งถึงจุดที่ว่า แล้วอังคารน่ะเขามีเสน่ห์ตรงไหน อังคารนี้ผู้ใหญ่รัก ไม่รักได้ไง เพราะดูเหมือนกับอังคารนี่ไม่ยอมโตสักที <laughs> จะไปทำการทำงานใช่ไหม หัวหน้า รุ่นพี่ คนที่อายุมากกว่า ลูกค้า ก็เอ็นดูอ่ะเอ็นดูเหมือนกับอยากสนับสนุนเขาเออ ก็ถือว่าเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะ เวลาที่จะทำอะไรแล้ว คนที่เขา มีความเอ็นดูคนที่มีลักษณะเป็นเด็กอ่ะเขาก็จะชอบอังคาร เสน่ห์อย่างหนึ่งของอังคารนะ เดี๋ยวต้องไล่ไปให้จบ เสน่ห์ที่มันดูเหมือนกับเป็นคน น้อยใจแต่ว่า ไม่ชอบแสดงออกมันมีเสน่ห์ตรงนี้ ถ้าเราลองสังเกตนะ คนที่น้อยใจแต่ ไม่แสดงออก บางทีนะหน้าชื่นอกตรมอ่ะเคยได้ยินคำนี้ป่ะ แต่สักพักหนึ่งน้ำตาไหลพรากมาเลยอ่ะคือมันอั้นไว้ไม่อยู่ไง มันทำให้เรารู้สึกอยากจะเข้าไปประคบประหงมเขา ไปดูแลเขาหน่อย ไปถามไถ่เขาหน่อยว่า เป็นอะไรหรออย่างเงี้ย หาอะไรให้กินหน่อย <laughs> ดูเหมือนกับว่า เป็นคนที่ต้องการกำลังใจเพราะคนเกิดอังคารนี่ ตั้งแต่เด็กแต่เล็กนะ อันนี้ว่ากันตามตรงนะเป็นเด็กบ้ายอ <laughs> อยากให้ทำอะไรยอ พอโตขึ้นมาหน่อยก็ยุ เอาเลยเอาเลยทำเลย ดีดีอันนี้ดีทำเลยทำนองเนี้ย ดังนั้นคนเกิดอังคารเวลาที่ เขา จะมองหาความรักบางทีเขาก็มองหาคนที่ รู้จุดตรงนี้ของเขาอะ ว่าเขาต้องการกำลังใจแล้วก็ คอยสนับสนุนเขาถึงแม้ว่าจะถูกจะผิดสนับสนุนไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อย มาตักเตือนมาแก้ไขเพราะว่าเขาคิดแล้วเขาพูดเลยเขาทำเลยเขาไม่ค่อยมาลงมือว่า ตกลงแล้วมันจะเป็นยังไงดังนั้นคนที่เป็นคนรักของอังคารนั้นก็ใจเต้นตุ้มๆต่อมๆเนี่ยนะเดี๋ยวไปทำอะไรที่มันแบบ เสี่ยงๆหรือเปล่าเอาคนเกิดอังคารชอบเสี่ยงนะ จริงๆถ้าว่าโดย เสน่ห์ของเกิดอังคารเนี่ย ไอ้ความที่เป็นคนชอบเสี่ยงเนี่ย ชอบไปทำอะไรขับรถเร็ว เสี่ยงลงทุนเสี่ยงทำนู่นทำนี่ที่มันดูจะอันตรายบ้างดูจะ เอ่อ เป็นอะไรนะ ความตื่นเต้นเร้าใจอ่ะ มันก็ทำให้มีกองเชียร์โดยอัตโนมัตินะเพราะว่า มนุษย์เป็นสัตว์สังคมโดยธรรมชาติและมนุษย์จะ ให้การสนับสนุนกันเงี้ยคนเกิดอังคารจึงมีเสน่ห์ไปทำอะไรก็มีแต่คนตามไปเชียร์เฮ้เฮ้ต่อให้เป็นรองเขาก็จะมีกองเชียร์ที่แบบ คอยจะ ไม่ทิ้งหายไปไหนอ่ะนี่คือเสน่ห์ของเกิดวันอังคาร อังคารนะ เพิ่มความเป็น คนเจ้าสังเกตนิดนึงก็ดี เพราะหลายต่อหลายครั้งนะที่เราไปพูดอะไรกับคนเนี่ย เรามีเสน่ห์โดยตัวเราเพราะว่าเราเป็นคนจริงใจใครๆก็อยากคุยกับเรา แต่บางทีเราหลงลืมรายละเอียดลืมสังเกตเขาไงว่า เขากำลังอยู่ในอารมณ์ไหนเขาพร้อมที่จะฟังไม่ฟังการเสริมเสน่ห์ของเกิดวันอังคารเนี่ยอย่างเช่นใครที่ได้วัตถุมงคลที่เสริมเสน่ห์จากอาจารย์ไปแล้วอย่างอังคารนี้ใช่ไหม พกไว้ใกล้ตัวไม่ต้องใช้คาถาเพราะอาจารย์ปลุกเสกแล้วนึกหน้าอาจารย์ให้ชัดเป็นการชาร์จพลังแล้วเวลาที่อยาก นะ ไป มีความประทับใจให้ใครเนี่ย พกไว้ใกล้ตัวแล้วไปอยู่ใกล้เขาไปพูดไปคุยไปพบไปเจอเขาแล้วก่อนนอนนะข้อสองนะก่อนนอนนะ นึกหน้าเขาไว้ชัดนะเอาสิ่งที่อาจารย์เนี่ยมอบให้บูชาเนี่ยวางไว้ใต้หมอน แล้วก็หลับไปเลย นี่จะทำให้เขารู้สึกคิดถึงอยากพบอยากเจอ อาจจะฝันถึง เช้ามาบอกอยากจะเจอเห็นไหมคนเรามันต้องรู้สึกว่าคิดถึงอยากเจอก่อน ถึงจะได้คุยกัน ที่เคยคุยแล้วห่างหายไป หรือที่ไม่แน่ใจว่าจะคุยต่อดีไหมเนี่ยไอ้จังหวะตรงนี้แหละ มันจะเหมือนกับได้ทักได้ทายได้พบเจอกัน หนึ่ง พอรับไปแล้วนะ พกใกล้ๆตัว พอเช้ามานึกถึงอาจารย์ไว้ เป็นการชาร์จพลังทวนให้นะ รับไปแล้วตอนเช้ามานึกถึงอาจารย์ชาร์จพลังอาจารย์ ขอให้มีเสน่ห์อ่ะมีสองแบบนะแบบแรกถ้าหากว่า อยากให้มีเสน่ห์คนทั่วไปก็พกไว้แล้วขอให้เราเป็นคนมีเสน่ห์นะอาจารย์นะฮะ สองถ้าใช้เจาะจงเฉพาะคนก็แน่นอนละบางคนบอกต้องพิมพ์คุยกับเขาต้องโทรคุยต้องไลน์คุยหรือไปเจอต่อหน้าตอนที่จะคุยกันน่ะ เจอไม่เจอก็แล้วแต่ พกวัตถุมงคลไว้ใกล้ตัว สองอันนี้สำคัญมากไฮไลท์คือตอนที่เราจะหลับแล้วอะ เราเอาวัตถุมงคลเนี้ยชิ้นเนี้ยนะ เอาวางไว้ใต้หมอนนอนทับไว้ เออ แล้วก็นึกถึงหน้าเขาไว้ชัดนิ่งๆจนหลับไปเลยพอแล้วทำแค่นี้พอแล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มเห็นปฏิกิริยาว่าเออทำไมคนที่เราทำแบบนี้เขาแล้วเขารู้สึกคิดถึงเราแบบเป็นธรรมชาตินะเพราะไสยศาสตร์สายขาวในสิ่งที่อาจารย์ทำให้เราทำให้เขารู้สึกว่า หลงไหลแบบเป็นธรรมชาติรู้สึกคิดถึงแบบไม่มีเหตุผลทำนองนี้ ไปสอบถามอัตราค่าบูชาครู หลังไมค์กันเองกดที่โปรไฟล์กดที่ข้อความส่วนตัวก็ได้ อาจารย์จะให้คำปรึกษาถ้าใครที่อยากจะรู้ว่าอ๋อเคล็ดลับการใช้อย่างที่จริงมันก็วนเวียนอยู่แค่นี้แหละ เพราะปลุกเสกเรียบร้อย เอาไปพกพาไปวางใต้หมอนแล้วนึกหน้าให้ชัดเราจะต้องเป็นคนนึกหน้าเขาเองเพราะว่าจิตใจจะผูกพันกับเขาแต่ถ้าใครที่ไม่ได้นึกหน้าใครไม่ได้ไปวางใต้หมอน เวลาที่พกพาก็มีเสน่ห์กับมวลชนทั่วไปนี่คือพลังเสน่ห์ของอังคารที่ส่วนหนึ่งเป็นจากธรรมชาติเขาส่วนหนึ่งเป็นจากพลังวัตถุมงคลที่ปลุกเสกคาถาทางด้านเสน่ห์โดยตรง ก็หวังว่า คนที่เป็นอังคารจะรู้จุดแข็งของตัวเองนะ เอาไปทำให้มีเสน่ห์คนที่ชอบอังคาร นะก็จะได้รู้ จุดแข็งจุดอ่อนเขาแล้วก็ เอาตัวเราไปเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเขานะแล้วก็รู้ว่าเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไร ใครล่ะที่ จะไป มีความสัมพันธ์ของเกิดวันอังคารเนี่ย ก็เตรียมเนื้อเตรียมตัวเตรียมใจว่า ชีวิตจะตื่นเต้นเร้าใจเพราะอยู่กับคนที่ มีเสน่ห์แล้วก็มีชีวิตชีวาตลอดเวลาก็ขอให้มีความสุขกันมากๆนะสำหรับคนอังคาร หรือคนที่จะรักคนอังคาร